ในส่วนของผู้บริหารเทศบาลนะครับ เราจะติดตั้งนะครับกลุ่มไลน์นี้สองกลุ่มคือกลุ่มรับเรื่องร้องทุกข์และ กลุ่มเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์นะครับ เทศบาลเมืองอุตรดิตถ์นี้เราจะดูข้อมูลรายละเอียดได้นะครับในการเป็น ที่ว่าเขา ร้องเรียนมาเป็นหลักฐานนะครับอยู่ในฐานข้อมูล นะครับส่วนรับเรื่องร้องทุกข์นี้นะครับ จะถูกนะครับ โยงเข้ามา จากนะครับในเรื่องร้องทุกข์ในเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์เนี่ยเข้าไปนี้ผู้บริหารก็จะดูนี้ได้ นะครับ และผู้บริหารก็จะต้องติดตั้งนะครับ แอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่ง ชื่อว่า ไลน์โอ เอ ครับ โดยเข้าไปที่นะครับ App Store แล้วก็พิมพ์คำว่า ไลน์ โอ เอ อืม ตัวทีครับ ยังเป็นภาษา แล้วก็เว้นวรรค โอ เอ ครับ นี่ครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ครับ พอดีของผมติดแล้วนะครับถ้าใครไม่ติดก็กดติดตั้งครับ พอติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีลักษณะเช่นนี้ครับ นี่ นี่ครับ เมื่อเปิดเข้าไปจะเป็นลักษณะนี้ ถ้าเราจะดูนะครับ ข้อมูลการแชทที่ ประชาชนนะครับได้ส่งข้อมูลเข้ามาเราก็ดูตรงนี้ครับ ถ้าใครส่งข้อมูลเข้ามาก็จะมีจุดเขียวครับจุดเขียวอยู่ นะครับเราก็สามารถเข้าไปดูได้ คลิกเข้าไป เห็นไหมครับ แล้วเราก็สามารถตอบ คำถาม ลงไปในนี้ได้นะครับ ตรงนี้เป็นการตอบให้ นะครับประชาชนนะครับรับทราบข้อมูลจากทางเทศบาล ได้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครร้องเรียนเข้ามานะครับก็จะขึ้นเป็นจุดเขียวตรงนี้เราก็สามารถตอบได้เลย ส่วนตรงนี้นะครับ นะเราก็ไม่ต้องไปอะไรมันนะครับอันนี้เป็นเรื่องของแอดมิน ในการทำนะครับ ทีนี้หลักการทำงานนะครับ เราทำอย่างไร ในกรณีที่ มีนะครับ ชาวบ้านหรือประชาชน นะครับเขาเข้าไป นะแล้วก็ ทำการนะครับให้ข้อมูลนะ ว่า พบ ท่อ น้ำ ตัวทีครับ แล้วก็ใส่ ครับเบอร์โทร แล้วกดส่ง นี่ครับทีนี้ข้อมูลนี้เห็นไหมครับ เราก็ จะเข้าไปดูตรงไหนถ้าเป็นผู้บริหารนะครับพอขึ้นมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ผู้บริหารจะเข้าไปที่นี่เลยครับเห็นไหมจะมีตัวเลขบอกเลยว่ามีข้อมูลเข้ามาหนึ่งข้อมูลผู้บริหารก็กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เข้าไปที่แชทเห็นไหมครับจะมีเลขหนึ่ง เห็นไหมครับจะขึ้นสีเขียวเลย ว่าคนเนี้ยเขาร้องเรียนมานะครับเขาร้องทุกข์มา แล้วกดเข้าไป นะผู้บริหารก็ ตอบเลยครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งตอบได้เลย นี่ครับรับทราบแต่เจ้าที่เป็นดำเนินการ ก็กดส่งนะครับ นี่ข้อมูลนี้ก็จะถูกส่งเข้าไปที่นะครับผู้ร้องเข้ามานะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งเรา นะครับจะทำการรับทราบข้อมูลแล้วก็แล้วก็ส่งข้อมูลที่เราจะทำให้กับผู้ที่แจ้งเข้ามานะครับ แล้วทีนี้ในกรณี ถ้าใช้ แอปตัวนี้ นี่ครับ นะ ถ้าใช้แอปตัวนี้ นะครับ รับเรื่องนะครับร้องทุกข์ โดยใช้แอปตัวนี้ครับ ถ้าประชาชนใช้แอปตัวนี้เข้าร้องทุกข์นะครับนี่ เราจะดูตรงไหน สมมติว่า ลองเรื่องอ้าว ขยะ แล้วก็ร้องเรียนนะครับ หรือร้อง ข้อให้ข้อมูลกับเทศบาล อืมแล้ว เขาก็กดส่งครับปรากฏเสร็จแล้วก็กดส่ง ทีนี้ข้อมูลนี้ จะถูกจะเข้าไปอยู่ตรงไหนครับ นะก็จะถูกเก็บไว้ในรายละเอียดข้อมูลนี้ นะครับ นี่ เพราะนั้นตรงนี้เราสามารถดูข้อมูลได้ นะครับ ชื่อนายสวงกินงามนะครับแต่ตรงนี้อาจจะยังไปไงล่ะเพราะมีหลายคนใช่ไหมครับ ถ้าเราจะดูว่าข้อมูลเนี้ยนะครับ ถูกเก็บไว้ตรงไหนนี่ครับ เดี๋ยว เห็นไหมครับตรงรับเรื่องร้องทุกข์เนี่ย นะครับ ตรงเนี้ยจะมีข้อมูลถูกส่งเข้ามานั้นผู้บริหารก็เข้าดูตรงนี้ได้ นี่ครับ อ่า เห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะนี้เลย เดี๋ยวผมขอตอบตรงนี้นิดนึงครับ อืม นะครับ เพราะนั้นตรงนี้นะครับ จะเก็บข้อมูลซึ่ง นะ ร้องจากแอปครับ ตัวนี้ครับ และจะถูก เก็บเป็นฐานข้อมูลอยู่ใน ฐานข้อมูลของ Google Drive นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ <coughs> ในนี้นะครับ แอปแต่แอปตัวนี้ครับ เนี่ยครับแอปตัวนี้ เราสามารถจะใช้ในคอมพิวเตอร์ได้ นะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่าง นี่ครับ เราสามารถผมจะมีลิงก์อยู่ให้ แล้วลิงก์ใส่ในคอมพิวเตอร์ เราสามารถเปิดเข้าไป ใช้งานได้เลย นะครับเหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลย นะครับ แล้วในกรณีที่ว่าจะดูรายละเอียด ตรงนี้ จะใช้คอมพิวเตอร์ได้จะดีมากครับ เห็นไหมครับ สามารถค้นหาได้ ค้นหา ตะกี้ ใครมานะสวง นี่ครับสามารถค้นหาได้ แล้วก็ พิมพ์ครับ พิมพ์ข้อมูลออกได้อย่างนี้เลยครับ แล้วก็ถ้าจะกลับก็กดที่ กากบาทตรงนี้ครับ ข้อมูลที่เข้ามา เหมือนเดิมนะครับหรือจะพิมพ์ทั้งหมดก็กดตรงนี้ครับ นี่ แล้วกดพิมพ์ทั้งหมดได้นะครับ หรือจะ convert Excel ก็ได้ครับ เก็บเข้ามาได้ อันนี้จะเป็นการใช้ในคอมพิวเตอร์ครับ แล้ว ไลน์ โอ เอ นะครับ เราก็สามารถใช้งานในคอมพิวเตอร์ก็ได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะ ปิดแล้วเปิดใหม่ทำให้ดูใหม่ นะครับ เราสามารถที่จะ นี่ครับใช้ เอช ที ที พี Manager ก็คือ ถ้าเราลงนะครับเป็น นะผู้บริหาร นะครับใน ไลน์ โอ เอ แล้วนะครับ เราสามารถใช้ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวต่อไปผมผมพูดถึงเรื่องการเข้าใช้ ไลน์ โอ เอ นะครับ นี่ครับ เอช ที ที พี เอส manager dot line dot biz ครับพอเข้าไปปุ๊บเราก็กด enter นะครับพอดีผมเข้ามาแล้วมันก็เลยเข้าถึงนี้ แล้วเราก็เข้ากลุ่มเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์ นะครับ แล้วการใช้งานนะครับเราเข้าไปที่แชท นี่ครับ พอเข้าแชทปุ๊บใครที่ นะครับ เข้ามาจะมีจุดเขียวนะครับเราก็สามารถตอบเข้าไปได้ตรงนี้ครับสามารถตอบแชทตรงนี้เข้าไปได้เลย นะครับ แล้วในกรณีที่ เราอยากประกาศ ให้ ผู้คนที่เป็นสมาชิกทั้งหมดอะ ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารพร้อมกันนะครับ เราสามารถใช้ นะครับ บอดแคสต์ นี่ครับตัวนี้ประกาศเนี่ยครับ ประกาศส่งให้สมมุติเรามีสมาชิกทั้งหมดเป็นหมื่นคนทั้งหมื่นคนจะได้รับข้อมูลตรงนี้ได้หมดเลย นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการใช้ ไลน์ โอ เอ ในคอมพิวเตอร์ซึ่งผม รู้สึกว่าถนัดกว่าใช้ในมือถือเพราะมือถือจะเล็กครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ จะเข้าใช้ตอบข้อมูลต่างๆนะครับ เพราะดังนั้น ทั้งผู้บริหารเนี่ย ก็ จะเข้าดู นะครับนี่ จะเข้าดูนะครับ รับเรื่องร้องทุกข์ตรงนี้ นะครับ นะว่าเป็นอย่างไร นะครับ ว่ามีใครร้องทุกข์เข้ามาบ้าง นะครับพอรู้รายละเอียดปุ๊บเราสามารถที่จะโทรกลับ แจ้งเขาได้ นะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการ ใช้งานนะครับของ ผู้บริหาร